รู้หรือไม่ การทิ้งหน้ากากอนามัยไม่ถูกวิธีทำให้เกิดขยะมูลฝอย และเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม สารครทีวีขอเสนอ วิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องที่ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนที่ 1 ล้างมือด้วยสบู่อย่างน้อย 20 วินาที หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นตอนที่ 2 ถอดหน้ากากอนามัย โดยไม่ใช้มือสัมผัสด้านหน้าของหน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่ 3 ทำตำหนิเพื่อป้องกันการนำกลับมาใช้ใหม่ พับครึ่งให้ด้านที่สัมผัสหน้าอยู่ด้านใน และพับอีก2ทบ จากนั้นใช้สายรัดมัดให้แน่น ขั้นตอนที่ 4 นำใส่ถุงแยกจากขยะทั่วไป เขียนกำกับว่าขยะติดเชื้อ แต่เดี๋ยวก่อน คุณไม่ควรนำขยะติดเชื้อหรือหน้ากากอนามัยใช้แล้วใส่ลงในขวด เพราะขวดเป็นขยะที่รีไซเคิลได้ อาจทำให้คนเก็บของเก่า หรือพนักงานเก็บขยะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ ขั้นตอนที่ 5 นำไปทิ้งที่ถังขยะอันตราย เพื่อเข้าสู่กระบวนการกำจัดเชื้อ อย่าลืม หลังจากที่คุณทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องแล้ว ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์